เดี๋ยว แล้วมึงขึ้นสูงอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงก็ไม่ถึง
มึงมาบ้านกูนี่แต้ม
เอา
ประนมหัด10 นิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่
แล้วทางคู่
ไหว้ทุกท่านผู้ดูกันเนาะไม่ว่าผู้ใดนะฉันจะขอคะแนนที่เป็นผู้แทนคณะ เมตตาฉันเถิดนะจ๊ะฉันนะคนนะจริงใจจะบริหารคณะมหาเต็มแล้วก็ให้ดี
แล้วให้ดี
แล้วให้ดีจะไปเลือกน้อยนี่เพราะหน้ามันไม่เอาไหน แล้วเอาไหน
ประนมมือเหนือกล้าวประนมเท้าเหนือเสียน
ตกเลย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 พนมมือเหนือเกล้าพนมเท้าเหนือเศียรมันเอาไหว้ผู้ชมมันเอาไหว้ผู้ชม ถ้าเป็นท่านท่านจะยอมรับมันได้ไหม
ก็เมื่อกี้เขาบอกผมหน้าเหมือนเท้าไง
อะไร
ประนมเท้าคือเหนือเศียรไง
มันก็ไม่จำเป็นนี่ต้องคุณเอาเท้ามาไหว้ผู้ชมไหว้ผู้ประชาชนทั้งหลาย
เอา
ผมให้โอกาสคุณหาเสียงใหม่ร้อยดีๆนี่ผมนี่แฟร์เต็มที่แล้ว
เอาดีๆ ประนมมือเหนือกล้าวข้าพเจ้ากราบกลม
แล้วกราบก้ม
ไหว้ทุกท่านที่ชมนะขอให้ผมมีชัยคณะสแตมมหาจะก้าวหน้ายืนนานถ้าผมได้บอกบริหารกิจการสดใส ถ้าเลือกผมเป็นหัวหน้าอย่าเลือกมหาเลยนะพี่ แล้วนะพี่สติมันไม่ค่อยมีดีแต่ชอบเมาไม้
แล้วนะพี่ แล้วเมาไม้ได้ยินคำมาว่าเอ้ยว่ามาเกริ่นมหานี้ก็เนินนะอยู่นานไม่ได้ได้ยินคำมาคุยคมไอ้สแตมน้องมันมาคุยคมเราไปกองคมมาเหลือหลายมาคุยคมตัวเราเฮ้ยให้เราคุณคล่องนี่ไอ้แต้มมึงรุ่นน้องลิจะมาเป็นนายถ้าเลือกผมเป็นหัวหน้าผมจะไม่ลืมหลง
เมาไม้ ไม่ลืมหลง
งานแต่งลูกลุงลงผมจะไปแสดงให้
แล้วแสดง
แล้วแสดงใ
เฮ้ยเอ็งอย่าติดสินบนประชาชนนะเขาจะแช่งใครเขาก็นายแหนงเฮ้ยมันรุนแรงเร็วร้ายถ้าเลือกผมเป็นหัวหน้าผมจะไม่ลืมหลง
ทำไม ไม่ได้ ทำไมมึงจะตามทำไม เอ้ยแล้วลืมลง
จะช่วยงานหลานลุงลงตอนงานปลงผมไฟ
เอ้ ยแล้วก็ผมเดี๋ยว
และผมไฟ
กูช่วยแค่ลูกมึงช่วยยันหลานเลยไงเนี่ย นี่มึงหาเสียงเกินกูนายแตม
ก็จะ โอ้โห
ตกลงเลือกใครครับเลือกใครครับทั้งสองพรรคเนี่ยฮะ
กาสองเบอร์ได้ไหม
ถ้ากาสองเบอร์บัตรเสียถ้ากาเบอร์หนึ่งบัตรซบบัตรซบ
แต่ยังไงก็เลือกสองคนนั่นแหละ